ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้อยู่กับผมนะครับ เซลล์ต๊อบจากโตโยต้าเป็นหนึ่ง วันนี้ผมพามาดูรถ รถซีดานเนาะ เรียกว่าเป็นรุ่นขายดีเลยนะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัว ท็อปสุดเลย เป็น Yaris Ativ นะครับ ตัว sport Premium อ่า สีเทาดำนะครับคุณผู้ชม ครับ ตัวนี้ตกแต่งด้วยสเกิร์ต ของ เป็น Drive หกสิบแปดนะครับ แต่รุ่นย่อยเป็นของ Drive-S นะครับผม อ่า สวยงามมากๆกระจังหน้าขนาดใหญ่เนาะ มาพร้อมกับสีดำ Piano Black ครับ ไฟหน้าก็เป็น แอล อี ดี แล้วนะครับผม มีไฟตัดหมอกมาให้ครับ กับ มี คลิปสีแดงเนาะ ตรงสเกิร์ตนะครับ ล้อแม็กจะเป็นล้อแม็ก ขอบสิบห้านิ้วนะครับคุณผู้ชม อ่าขอบสิบห้านิ้วมาจากโรงงานเลยเป็น สี two-tone ปัดเงามาจากโรงงานเลยนะครับ ของแท้ติดรถเลย แก้มด้านข้างจะมีสติ๊กเกอร์นะครับ สีดำตัดแดง คำว่า Drive-S ครับผม วันนี้หูกระจก เอ่อจะติดไฟเลี้ยวมาให้เลยครับ สเกิร์ตด้านข้างก็ มีสติ๊กเกอร์คำว่า Drive-S นะครับสีดำแดงเหมือนกัน อ่า เบ้ามือจับก็ใส่ให้ลูกค้าครับ เราพาไปชม ด้านหลังเนาะ ส่วนข้างบนจะเป็นครีบฉลามมาให้เลยนะครับ ของแท้เลยจากบริษัท สปอยเลอร์ตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับ คุณผู้ชม สีดำจาก โรงงานเหมือนกัน ครับ มี ด้านหลังเนาะจะมีไฟทับทิมให้นะครับ ซ้ายขวาเลย ครับ อ่าสเกิร์ตด้านหลังแบบ รีดลมนะครับผม ช่วยในเรื่องของ แอโรไดนามิกนะครับ ให้การรีดลมดีขึ้นเนาะ ก็บอกต้องบอกว่าสวยมากๆครับสำหรับสีเทาดำ อ่า เป็นอีกสีหนึ่งเนาะที่ขายดีครับผม สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับคุณผู้ชม ถ้ามีรุ่นไหนอัปเดต เดี๋ยวผมเอามา ให้คุณผู้ชมได้ดูใหม่นะครับ จากโตโยต้าเป็นหนึ่งนะครับผม อยู่เยื้องๆกับ ตลาดเซฟวันโคราช